2พฤษภาคม2561สวรลีพก,กาพันนักร้องชื่อดังเสียชีวิตเพราะกินยาก่อนนอนแล้วยาไปติดหลอดลมเช่นเดียวกับอีกหลายๆคนที่สำลักขณะทานอาหารจนเสียชีวิตวันนี้เราจะมาดูว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรคะกรณีที่คนที่ทานอาหารแล้วก็มีอาหารติดคอหายใจไม่ออกนะคะมันจะเกิดจากอะไรแล้วก็เกิดกับใครบ้างคะ ก็เข้าใจตัวพื้นฐานนิดหนึ่งฮะโรงคอเราเนี่ยนะฮะด้านหน้าก็จะมีหลอดลมนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นหลอดอาหารถ้าเราพูดไอ้ตัวฝาปิดนะฮะมันจะมันจะเปิดเพื่อให้เสียงออกมาได้เวลาเราคืนอาหารเนี่ยฝาน,นี่จะปิดมอนฝานทางขยะแหละครับเพื่อที่ให้แยกระหว่างอากาศกับอาหารออกจากกันอันนี้บางครั้งบางคราวเนี่ยทำสองภารกิจไปพร้อมกันกินไปคุยไปนะเพราะนั้นมันจะงงนะฮะตัวกล่องเสียงก็เปิด อาหารก็ลงไปอันนี้เนี่ยอากาสสำลักมีอาการอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมติดคอหรือหลอดลมคือการที่อาหารไปติดที่หลอดลมซึ่งอยู่ด้านหน้าหลอดอาหารเวลาเรากลืนอาหารจะมีฝาปิดหลอดลมไว้แต่ถ้าคุยไปทานไปฝาปิดอาจจะเปิดออกจนทําให้อาหารเข้าไปติดในหลอดลมได้จึงเกิดอาการไอสำลักหายใจไม่ออก ถ้าช่วยไม่ทันภายใน4นาทีก็จะทำให้สมองขาดเลือดและเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะคุณหมอคะถ้าหากว่ามีอาการสำลักแล้วก็อาหารติดจลอกลงแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างคะคือถ้าสติยังดีเนี่ยวิธีดีสุดคือไอออกไปไอออกไปแล้วก็จะลุกขึ้นมาแล้วไอพยายามพยายามไอให้แรงนะไอให้แรงทีนี้นต,ตั้งสติ สตินี่สาคัญจะตกใจเพราะยิ่งกลัวนี่ยิ่งทาให้หายใจแรงบางทีจะโกนกวายก็จะยิ่งิดดื่มน้ำดีไหมคะไม่ควรเลยไม่ควรดื่มน้ําในช่วงนี้อย,อย่าไปทุบหลงทุบหลังยืนดีๆสมมติถ้าไปปั๊บมาถึงทุบหลังเลยเนี่ยไอเนี่ยเสียดาพมันอาจจะลงไปมากขึ้นให้เขาพยายามไอเองแล้วก็ไม่ให้ดืมม่มนะอะไรตั้งสติดีคนที่อาหารติ อะอนนี้ฮะถ้าเกิดคว่าไอออกไปได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไอออกไปไม่ได้เนี่ยมีวิธีช่วยเหลือวิธีการนะครับก็อย่างนี้จะเข้าไปด้านหลังนะครับแต่ต้องบอกให้ผู้ป่วยเนี่ยหรือผู้ที่เสพอาหารติดเนี่ยอย่าตกใจนะครับแล้วก็ขเข้าไปเนี่ยเราจะมีตำแหน่งสะดือนะฮะด้านนี้คือลิ้นปีนะครับเราก็จะให้มือเนี่ยเราอยู่ระหว่างสะดือกับลิ้นปีนะและ้ววิธีการเนี่ยคือดึงขึ้นนะครับเหมือนกับเราอุ้มขึ้นรู้สึกเลยใช่ไหมครับรู้สึกเพราะอันนี้เนี่ยมันจะเกิดแรงกระชากนะ อันนี้ออกกระชากอย่างนี้เราทำซ้ำนะทำซ้ำเป็นระยะระยะประมาณ 2- หรือ3ครั้งเป็นลมออกมาเลยนะสี่ห้าครั้งครับมันก็จะเกิดการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยลมมันก็จะดันออกมาทําทให้กระบวนการไอเนี่ยมาเศษอาหารออกมาได้ถ้าอยู่คนเดียวถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเราเราคงดันตัวเองไม่ได้ก็จะมีวิธีช่วยเราจะใช้เก้าอี้นะครับเก้าอี้เนี่ยหลักสําคัญของเราก็ลักษณะเดียว,ยวกัน<ช>คือถ้าตรงกลางตัวนี้สะดือตัวนี้คือลินปีแ<ม>เราก็จะค้าตัวเราลงไปตรงลักษณะอย่างนี้นะ ถ้าเราใช้วิธีการกระแท็เห็นไ,ไหมได้ยินเสียงผมไหมครับอ๋อลมออกมาเลยลมมันออกมาเลยเพราะว่าโดนดันอย่างแรงแรงดันจากข้างในเนี่ยเศษอาหารมันจะหลุดแก้วสักกี่ครั้งครับปกติก็จะประมาณสัก4ี่ห้าครั้งก็มักจะหลุดลนะนะด้วยการไออันนี้ถ้าศู์ไม่หลุดจริงๆเนี่ยก็มีวิธีถ้าช่วยอีกอันหนึ่งนี่คือการช่วยด้วยการตบนะครับแต่ว่าเราจะให้คนไข้โทษนะครับก็จะต้องเอ็นตัวมาด้านหน้านะฮะแล้วเราตบเนี่ยเวนกลางหลังนะฮะกลางสะบักนี่ พอตบเนี่ยมันจะทําให้เกิดการสั่นและการสะเทือนของเศษอาหารร่วมกับคนไข้ที่ไอออกไปเนี่ยจะต้องพยายามไอด้วยไอด้วยมันก็จะหลุดเพราะว่าการเคลื่อนนิดหน่อยมันก็จะหลุดออกมาได้วิธีป้องกันเพื่อไม่ให้อาหารติดหลอดลมคือต้องมีสติในการรับประทานอาหารไม่พูดไปทานไปหรือหั่นชิ้นอาหารให้เล็กลงไม่เดินหรือวิ่งขณะทานอาหารก็จะช่วยป้องกันให้เรารอดชีวิตได้ค่ะ คือการช่วยชีวิตตัวเองในวินาทีชีวิตหากว่าอาหารสิดอยู่ที่หลอดลงค่ะ